ตีเก็บบอลได้ตี
โอ้ยมาไม่ซ้อมไอ้เหี้ย เฮ้ยตัวล่างตัวล่าง
ขวาขวาไงก็ขวา blocking
ดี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 
ดักสวยพัด
ทันอยู่ยา
เฮ้ยเหี้ยออก
เหี้ย
ดักทางดักทางตีดักทางเลยตี
พัดพัดพัดคอยซ้อนคอยซ้อน
พัดดักทางเลยพัด
rebound rebound ดี
ให้
เตะเตะ ลงว่ะ เฮ้ย
นำแล้วนำแล้วเร็วเร็วเร็วดัก
เร็วเร็วเร็วกัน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 
ให้ขวามือขวามือขวามือขวาดักมือขวาไว้
ดีดี พัดอ่ะพัดอ่ะ
ลงว่ะ
เฮียเอ้ย30 วิ30 วิ กันให้อยู่กันให้อยู่
สไลด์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 
เฮียโดนเลย
เท่าเท่าเท่าคะแนนเท่ากันแล้ว ฟาวลง
ต่อต่อกันให้อยู่กันให้อยู่ เฮียเอาหน่อยเอาหน่อย ลงว่ะ ไม่ลง หมดแล้วหมดแล้ว จับมือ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 